สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .หก ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูในวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของมาตราส่วนค่ะเด็กๆ เรื่องมาตราส่วนนี้เราจะใช้ความรู้ของเรื่องอัตราส่วนที่ครูเคยสอนไปแล้วมาช่วยในการหาคำตอบด้วยนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจความหมายของมาตราส่วนกันก่อนค่ะเด็กๆ มาตราส่วนหมายถึงอัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบระหว่างความยาวในภาพหรือแผนที่กับความยาวจริงค่ะ เน้นนะคะ เขาเปรียบเทียบระหว่างภาพหรือว่าแผนที่กับความยาวจริงๆค่ะ อ้าว เราจะเจอมาตราส่วนในไหนบ้างนี่เลยค่ะเด็กๆ เราจะเจอมาตราส่วนเนี่ยใน ชีวิตประจำวันของเราก็อย่างเช่นในเรื่องของแผนที่ค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ เห็นไหมคะ แผนที่นี้เป็นรูปเกี่ยวกับจังหวัดในภาคใต้ค่ะเด็กๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขนาดของจังหวัดไม่สามารถมาวาดลงในกระดาษหนึ่งแผ่นได้ใช่ไหมคะแต่เขาจะใช้เรื่องมาตราส่วนเนี่ยค่ะ ย่อพื้นที่ของจังหวัดแต่ละจังหวัดในภาคใต้เนี่ยมาให้อยู่เป็นรูปภาพที่คล้ายหรือเสมือนจริง แต่มีขนาดเล็กลงเพื่อให้วาดได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ารูปนี้มีลักษณะยังไงของจริงก็จะแบบนี้แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่าค่ะเด็กๆ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าขนาดใหญ่กว่าเท่าไหน นี่เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ เขาจะมีตัวเลขกำกับเป็นมาตราส่วนค่ะ เขาบอกมาตราส่วนนี้คือ หนึ่งต่อหนึ่งล้านแปดแสน โอ้โห เราได้เรียนกันมาแล้วใช่ไหมคะ ว่าอัตราส่วนที่ไม่ได้เขียนหน่วยนี้ คืออัตราส่วนที่เป็นหน่วยเดียวกันจำได้ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ มาตราส่วนก็คือการเปรียบเทียบของสองสิ่งนี้คือ หนึ่ง หมายความว่าเป็นภาพค่ะ ถ้านักเรียนเนี่ยวัดภาพมาได้ หนึ่ง หนึ่ง ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ ก็จะเป็นของจริง หนึ่งล้านแปดแสน เซนติเมตรค่ะเด็กๆ อันนี้คือการเปรียบเทียบระหว่างรูปภาพกับของจริงนะคะ ซึ่งใน รูปภาพของแผนที่หรือแผนผังเนี่ยเขามักจะเขียนสัญลักษณ์ค่ะที่เป็นสัญลักษณ์บอกถึงทิศต่างๆ N ก็คือทิศเหนือนะคะ แล้วก็ S ก็คือทิศใต้ค่ะ E คือทิศตะวันออก แล้ว W คือทิศตะวันตก เขาก็จะบอกว่า เอ๊ะ ทิศแต่ละทิศเนี่ย จังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยพุ่งไปทางทิศไหนนะคะ ส่วนใหญ่ตัว N เนี่ยจะอยู่ด้านบนค่ะ อ่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีแผนที่ที่มีมาตราส่วนที่มีหน่วยไม่เหมือนกันด้วยนะคะ มาตราส่วนเนี่ยเป็นได้ทั้งแบบที่มีหน่วยเหมือนกันและมีหน่วยต่างกัน อย่างเช่นแผนผังอันนี้ก็จะเป็นแผนที่แสดงถึง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เป็นจังหวัดของเราเอง เขาก็จะบอกถึงอำเภอต่างๆไล่มาจนถึงอำเภอบางสะพานน้อยเห็นไหมคะ เริ่มต้นจากหัวหินจนถึงอำเภอบางสะพานน้อย ซึ่งเขาบอกว่ามาตราส่วนคือหนึ่งเซนติเมตรต่อแปดกิโลเมตรค่ะ ซี เอ็ม คือเซนติเมตร เค เอ็ม คือกิโลเมตร หมายความว่ายังไงคะ ถ้านักเรียนใช้ไม้บรรทัด วัดตรงรูปภาพได้หนึ่งเซนติเมตร ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าวัดตรงรูปภาพเนี่ย เอ่อ อย่างเช่นช่องเล็กๆตรงนี้ว่าหนึ่งเซนติเมตร นั่นหมายความว่าระยะจาก เอ่อ ที่เราวัดหนึ่งเซนติเมตรหมายถึงแปดกิโลเมตรค่ะ อ้าว แล้วถ้าเกิดว่านักเรียนสมมุติว่านักเรียนวัดจากอำเภอบางสะพานน้อย ไปจนถึงอำเภอทับสแก วัดได้สิบเซนติเมตร นั่นก็หมายความว่าของจริงก็ต้องเป็นแปดสิบกิโลเมตร แบบนี้นั่นเองค่ะ นี่คือมาตราส่วนนะคะ ที่จะทำให้เราทราบว่าจากภาพเนี่ยกลายเป็นของจริงเนี่ยจริงๆแล้วระยะทางเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ว่าเรื่องมาตราส่วนเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลย ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องมาตราส่วนกันค่ะเด็กๆ อ่ะ ก่อนอื่นเด็กๆช่วยน้องใจดีเนี่ยคิดโจทย์ วันนี้น้องใจดีเนี่ยมีการบ้านมาหนึ่งข้อค่ะ คุณครูเขาบอกว่าให้น้องใจดีเนี่ยดูภาพ แล้วก็หาความกว้างและความสูงที่แท้จริงของประตูนั่นหมายความว่าตอนนี้ประตูเนี่ยเป็นรูปภาพอยู่ค่ะ น้องใจดีก็เอาไม้บรรทัดเนี่ยไปวัดด้านกว้างของประตูได้ห้าเซนติเมตร และวัดด้านความสูงของประตูเนี่ยได้สิบเซนติเมตรค่ะเด็กๆ โดยที่เขามีมาตราส่วนกำกับอยู่ว่าหนึ่งต่อยี่สิบ เมื่อกี้ครูได้บอกแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดมาตราส่วนนี้ไม่มีหน่วย นั่นหมายความว่าเป็นหน่วยเดียวกันใช่ไหมคะรูปมีหน่วยเป็นเซนติเมตร ดังนั้นของจริงก็จะเป็นหน่วยเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ วิธีการคิดค่ะ ที่ครูได้เกริ่นไว้แล้วว่าการหามาตราส่วนเนี่ยจะใช้เรื่องอัตราส่วนมาช่วย อัตราส่วนที่เท่ากันที่เราเคยเรียนกันมานะคะ มาช่วยในการหา ก่อนอื่นโจทย์บอกว่าให้หาทั้งความกว้างและความยาวของประตูจริงๆ ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนนะคะว่าโจทย์ถามรูปภาพหรือโจทย์ถามของจริง อ่า ข้อนี้โจทย์ถามของจริงนะคะเด็กๆ แล้วเขาให้หาทั้งความกว้างกับความสูง เรามาหาทีละอย่างค่ะ อันดับแรกครูจะหาความกว้างของประตูก่อนนะคะเด็กๆ ความกว้างของประตูทำยังไง เราเขียนแบบนี้ค่ะ รูปภาพต่อของจริง แล้วก็เขียนมาตราส่วนในโจทย์ข้อนั้นๆ นี่ค่ะ เอามาเขียนรูปภาพต่อของจริง หนึ่ง คือรูปภาพ ยี่สิบ คือของจริง ถ้า หนึ่ง เซนติเมตร หมายถึงของจริงคือ ยี่สิบ เซนติเมตร แบบนี้นะนะคะ อ่ะ แต่จริงๆแล้วรูปภาพในด้านของความกว้าง โจทย์ถามความกว้างใช่ไหมคะ เด็กๆดูตามนะคะ ความกว้างของประตูในรูปคือเท่าไหร่คะ คือ ห้า เซนติเมตร ดังนั้นเราก็เขียน ห้า เซนติเมตร และของจริงคือสิ่งที่เราต้องการรู้ค่ะ ก็ใส่สี่เหลี่ยมลงไป อ้าว วิธีการก็คือ ครูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าอัตราส่วนที่เท่ากันคือการหาเลขมาคูณหรือหารทั้งข้างหน้าและข้างหลังโดยเลขเหล่านั้นต้องเป็นเลขเดียวกันด้วยใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องหาเลขไปคูณค่ะ เพราะตัวหน้าเราอยากทำให้เป็น ห้า หนึ่ง ทำให้เป็น ห้า ก็ต้องเอาไปคูณ ห้า ใช่ไหมคะ คูณ ห้า ทั้งหน้าและหลังค่ะ ดังนั้น ยี่สิบ คูณ ห้า ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นเอง นี่ก็คือของจริง ของจริงก็จะมีหน่วยเป็นอะไรคะ เป็นเซนติเมตร เหมือนกับมาตราส่วนที่บอกว่า หนึ่ง ต่อ ยี่สิบ โดยที่ไม่มีหน่วยก็แสดงว่าเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ เหมือนกับรูปภาพนะคะ หมายความว่าประตูนี้กว้าง หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะเด็กๆ ประตูนี้กว้าง หนึ่งร้อย เซนติเมตร อ้าว ต่อไปค่ะ เขาไม่ได้ถามแค่กว้าง เขาถามความสูงด้วย ไม่ยากค่ะ เราก็หาความสูงของประตูนะคะ ความสูงของประตูข้อนี้เหมือนเดิมค่ะ อันดับแรกเราเขียนก่อนเพื่อไม่ให้เราสับสน เราเขียนคือรูปภาพต่อของจริง ทุกครั้งเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนกำกับไปว่ารูปภาพต่อของจริง แล้วก็เอามาตราส่วนมาเขียนก็คือ หนึ่งต่อยี่สิบ นั่นเอง หลังจากนั้นรูปภาพมีความสูงเท่าไหร่คะจากรูป มีความสูง สิบ เซน แล้วก็เราต้องการหาของจริงใช่ไหมคะ ก็ สิบ ต่อสี่เหลี่ยม นี่คือสิ่งที่เราต้องการอยากจะรู้ ทำรูปภาพให้เป็นของจริง ก็ทำหนึ่งให้เป็น สิบ ต้องคูณ สิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้น ยี่สิบ ก็ต้องคูณ สิบ ด้วยค่ะ คูณทั้งหน้าและหลัง ยี่สิบ คูณ สิบ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ สองร้อย นั่นหมายความว่าประตูสูง สองร้อย เซนติเมตร อันนี้ก็คือความสูงของประตูที่แท้จริงนะคะ เน้นย้ำไม่ใช่รูปภาพ รูปภาพ สิบ เซนติเมตร แต่ของจริงคือ สองร้อย เซนติเมตรค่ะ นี่คือการหา เอ่อ ความยาวของรูปภาพ ไปเป็นของจริงนะคะเด็กๆอ่ะมาดูโจทย์ข้อต่อไปกันดีกว่านะคะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าจากโรงเรียนถึงโรงพยาบาลวัดความยาวจริงได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรอ้าวเด็กๆคะข้อนี้โจทย์บอกความยาวจริงมา สี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ แสดงว่า เขาไปวัดมาแล้วจริงๆถ้าใช้มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ สิบห้า กิโลเมตร ความยาวจากโรงเรียนถึงโรงพยาบาลในแผนผังจะยาวกี่เซนติเมตร นักเรียนคะโจทย์ข้อนี้ต่างจากโจทย์ข้อที่แล้วนะคะโจทย์ข้อที่แล้วเนี่ยเป็นการที่เราเนี่ย เนี่ยเขาบอกรูปภาพมา แล้วให้หาของจริงประตูที่แท้จริงแต่โจทย์ข้อนี้ค่ะเขาบอกของจริงมาว่าเขาไปวัดได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรแล้วเขาก็อยากจะเอามาวาดเป็นรูปภาพแผนผังวาดใส่กระดาษอะค่ะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้คำตอบออกมาจะเป็นเลขที่มากหรือเลขที่น้อยกว่า สี่สิบห้า คะเด็กๆลองคิดดูสิคะ อ้าวหลายคนคิดได้ ก็ต้องเป็นเลขที่น้อยกว่าเพราะเราจะวาดเอ่อเราจะแปลงของจริงมาเป็นรูปวาดในกระดาษถูกต้องไหมคะดังนั้นข้อนี้จะต่างจากข้อที่แล้วแต่วิธีการหรือขั้นตอนจะคล้ายๆกันค่ะอันดับแรกเราเขียนก่อนเลยค่ะรูปภาพต่อของจริงอ้าวเห็นมาตราส่วนไหมคะนี่หนึ่งเซนติเมตรต่อสิบห้ากิโลเมตรสังเกตนะคะหน่วยไม่เหมือนกัน เพราะว่าเห็นไหมเขากำกับหน่วยมาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าหน่วยเดียวกันเนี่ยเขาจะไม่เขียนหน่วยใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้นักเรียนต้องเขียนหน่วยลงมาด้วยค่ะหนึ่งเซนติเมตรต่อสิบห้ากิโลเมตร คราวนี้ยังไงต่อโจทย์บอกของจริงมาใช่ไหมคะเด็กๆของจริงต้องอยู่ด้านหลังนะคะสี่สิบห้ากิโลเมตรเราก็เขียนแบบนี้ค่ะ รูปภาพเท่าไหร่ไม่รู้เพราะโจทย์ต้องการอยากจะทราบรูปภาพว่ากี่เซน แต่ของจริงคือสี่สิบห้า กิโลเมตรใช่ไหมคะ วิธีการก็เหมือนเดิมค่ะตรงนี้คือสิ่งที่เราทราบแล้วใช่ไหมคะเราต้องการทำสิบห้าให้เป็นสี่สิบห้า สิบห้าทำให้เป็นสี่สิบห้าทำยังไงเอ่ย เราก็ต้อง คูณ สามใช่ไหมคะดังนั้นสิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้านั่นเองค่ะสิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้า หนึ่งก็ต้องคูณสามด้วยคูณทั้งหน้าและหลังหนึ่งคูณสามได้เท่าไหร่คะ ก็ได้สามนั่นเองค่ะเด็กๆนี่ก็จะได้คำตอบว่าความยาวจากโรงเรียนถึงโรงพยาบาลในแผนผังก็คือในรูปเนี่ยจะยาวแค่สามเซนติเมตรนั่นเองค่ะเด็กๆยากไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ วิธีการก็คล้ายๆกันแค่นักเรียนเปรียบเทียบให้ถูกต้องแค่นั้นเองอ่ะ อ่ะเด็กๆมาดูโจทย์ข้อต่อไปกันค่ะ อ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะ แผนผังบริเวณสนามกีฬาใช้มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ เมื่อวัดความกว้าง ความยาวของสนามกีฬาในแผนผังได้ สอง เซนติเมตร และ สองจุดห้า เซนติเมตร ตามลำดับ ตามลำดับหมายความว่าอะไร เขาบอกความกว้างก่อน ความกว้างก็ได้เป็น สอง เซน ความยาวก็ได้เป็น สองจุดห้า เซนติเมตร ตามลำดับที่เขาได้พูดก่อนหลังนะคะ สนามกีฬามีความกว้างและความยาวจริงกี่เมตร โจทย์ข้อนี้ถามหารูปวาดหรือว่าของจริงคะ อ๋อ โจทย์บอกว่าให้หาของจริงว่ากี่เมตรค่ะ เออ จะกี่เมตรนะ วิธีการก็คล้ายๆเดิมเลยค่ะ เหมือน เหมือนกับข้อที่ผ่านมา เราไปดูก่อนว่าข้อนี้มีมาตราส่วนเป็นอย่างไร เขาบอกว่า หนึ่ง เซนติเมตร รูปวาด หนึ่ง เซนเนี่ย จะได้ของจริง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะเด็กๆ อันดับแรกโจทย์บอกให้หาสองอย่างใช่ไหมคะ ทั้งความกว้างและความยาวเราค่อยๆทำทีละอย่างค่ะ มาหาความกว้างกันก่อนความกว้างจะได้เท่าไหร่ เราก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ รูปภาพต่อของจริง แล้วก็เอามาตราส่วนจากตรงนี้ในโจทย์เนี่ยมาเขียนค่ะ หนึ่ง เซนติเมตรต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร อ้าว เด็กๆดูค่ะ ความกว้างจากรูปเท่าไหร่คะ สอง เซนติเมตร เราก็ต้องเขียนรูปภาพไว้ด้านหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็ของจริงเรายังไม่รู้ เราก็เขียนด้านหลังเป็นสี่เหลี่ยมไว้ คราวนี้มาสังเกตค่ะนักเรียนหนึ่ง เซนติเมตรทำให้เป็น สอง เซนติเมตรทำยังไงเอ่ย ก็คูณ สอง ต้องคูณทั้งข้างหน้าและข้างหลังแบบนี้ค่ะ อ้าว ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สอง ได้เท่าไหร่คะ ได้ สามร้อย เมตรนั่นเอง นี่คือรูปภาพทำให้เป็นของจริงเท่ากับ สามร้อย เมตรค่ะ นั่นหมายความว่าความกว้างของสนามกีฬาคือ สามร้อย เมตร แต่โจทย์ข้อนี้ถามความยาวด้วยนะคะ เราก็มาหาความยาวกัน เหมือนเดิมเลยค่ะ รูปภาพต่อของจริง เอามาตราส่วนมาเขียนค่ะ มาตราส่วนข้อนี้ยังเท่าเดิมนะคะ เพราะเป็นโจทย์ข้อเดียวกัน หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร คราวนี้รูปภาพในด้านของความยาวค่ะเด็กๆ คือเท่าไหร่เอ่ย จากโจทย์ ความยาวคือ สองจุดห้า เซนติเมตร ใช่ไหมคะ เราก็เขียนค่ะ สองจุดห้า เซนติเมตร ต่อสี่เหลี่ยม เพราะเขาต้องการหาของจริง คราวนี้เรามาดูค่ะ หนึ่ง ทำให้เป็น สองจุดห้า ทำยังไงคะ ก็คูณ สองจุดห้า ต้องคูณทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบไปคูณ สองจุดห้า นี่แหละค่ะ เราต้องใช้ความรู้เรื่องการคูณทศนิยมจำได้ไหมคะ วิธีการคูณทศนิยมคือนับจุดรวมกัน แล้วก็คูณเหมือนเลขธรรมดา ผลลัพธ์เติมจุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ได้เท่ากับครูคิดมาให้แล้วข้อนี้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรค่ะ อ่า จึงได้คำตอบทั้งความกว้างและความยาวว่ามีความกว้างจริง สามร้อย เมตร และความยาวจริง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร นี่คือคำตอบที่ได้จากโจทย์นะคะ เป็นสนามกีฬา ที่มีความกว้างและความยาวตามที่โจทย์กำหนดนะคะอ่ะเด็กๆน่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะ วิธีการก็ง่ายๆ ทบทวนอีกนิดนึง เด็กๆต้องตีโจทย์ก่อนว่าโจทย์ข้อนี้มีมาตราส่วนเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็วงกลมไว้ แล้วถามตัวเองว่าโจทย์ถามของจริงหรือถามรูปวาด ถ้าถามของจริงแบบข้อนี้ นั่นหมายความว่าช่องสี่เหลี่ยมของนักเรียนจะต้องอยู่ด้านหลัง จริงไหมคะเออเอามาตราส่วนมาเขียนและสี่เหลี่ยมอยู่ด้านหลัง แต่ถ้าเกิดว่าถามรูปภาพว่ารูปภาพต้องเป็นเท่าไหร่ สี่เหลี่ยมตรงนี้จะไปอยู่ด้านหน้าและ คราวนี้เด็กๆก็ต้องคิดว่าจากมาตราส่วนมาเป็นบรรทัดที่สองเนี่ยใช้วิธีการคูณเท่าไหร่นะคะ ต้องคูณเลขเดียวกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะถ้าเด็กๆเข้าใจบทเรียนแล้วนะคะ ก็รีบทำแบบฝึกหัดแล้วก็ลองถ่ายรูปส่งครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ